สวัสดีค่ะ วันนี้โบมีผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าใหม่ล่าสุดจาก Olay มาแนะนำกันค่ะ นี่เลยค่ะเจ้าเครื่องนี้ค่ะ Olay รีเจเนอรีสท์ Advanced Cleansing System นะคะ ซึ่งจะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างสะอาดหมดจด ก่อนอื่นนะคะ โบจะขอทดสอบความอ่อนนุ่มของแปรงก่อนนะคะ ว่าของเขาเนี่ยจะมีขนแปรงที่อ่อนนุ่ม และไม่ทำร้ายผิวหน้าของโบหรือเปล่าค่ะมะเขือเทศค่ะ ซึ่งมีผิวที่บอบบางคล้ายผิวของเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นโบจะลงครีมรองพื้นลงไปนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดด้วย Olay รีเจเนอรีสท์ Advanced Cleansing System ตัวนี้เลยค่ะ เจ้าหัวแปรงที่หมุนด้วยความเร็ว สามร้อยห้าสิบ ครั้งต่อนาที จะทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ยังคงความนุ่มนวลอ่อนโยนต่อผิวด้วย เปลือกของมะเขือเทศก็ยังคงเรียบเนียนไร้ซึ่งริ้วรอยใดๆค่ะ เจ้าเครื่องนี้นะคะสามารถปรับระดับได้ถึง สอง ระดับค่ะ ซึ่งจะสามารถทำให้เข้าถึงส่วนโค้งเว้าของผิวหน้าได้อย่างดีเลยค่ะ อย่างที่นิ้วมือของเราไม่สามารถเข้าถึงได้ แล้วก็ยังสามารถขจัดพวกสิ่งสกปรกฝุ่นละอองเล็กๆนะคะ ได้ดีอย่างล้ำลึกเลยค่ะ ยิ่งกว่านิ้วมือของเราซึ่งไม่สามารถล้างออกได้ด้วยค่ะ บอกว่าเรามาสาธิตวิธีการใช้ให้เพื่อนๆดูกันดีกว่านะคะก่อนอื่นก็ล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดก่อน แล้วก็ทำหัวแปรงให้เปียกหมาดๆบีบ Olay รีเจเนอรีสท์ Cream Cleanser ลงไปบนฝ่ามือ แล้วก็นวดวนให้ทั่วใบหน้านะคะ หลังจากนั้นก็ใช้เจ้า Olay รีเจเนอรีสท์ Advanced Cleansing System ตัวนี้ นวดวนเบาๆให้ทั่วใบหน้า แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ คราวนี้นะคะเรามาลองเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างการล้างเครื่องสำอางบนใบหน้าแบบปกตินะคะ กับการล้างด้วยเครื่อง Olay รีเจเนอรีสท์ Advanced Cleansing System ตัวนี้กันค่ะ ประโยชน์ของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยจะช่วยขจัดสิ่งสกปรก แล้วก็เซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วออกจากผิวหน้าได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ยังประหยัดเวลาในการทำความสะอาดผิวหน้าให้กับสาวๆอีกด้วยนะคะ เพียงใช้ครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความสะอาด แล้วก็ความสดชื่นมากยิ่งขึ้น ผิวก็ดูเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วย และหลังจากใช้เป็นประจำต่อเนื่องหนึ่งเดือนนะคะ ก็รู้สึกเลยค่ะว่าผิวเนี่ยสุขภาพดีขึ้นและดูอ่อนเยาว์ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ไว้คราวหน้านะคะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ และอย่าลืมติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณกันนะคะ สวัสดีค่ะ